มาพี่น้องวันนี้จะพามาถอนกระเทียมจ้ะ เป็นหัวใหม่เขาดูดู กระเทียม ไหนหัวมัน นี่ได้หัวขนาดนี้พี่น้องหัวไม่ใหญ่ซ้ำ หัวน้อยๆนึง เดี๋ยวมาถอนกัน ไม่มีกล้องถ่าย สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ฉันจะ พามาตัดกระเทียมดองพี่น้องฉันปลูกปีที่แล้ว ตอนหน้าหนาวน่ะ นี่หัวได้ขนาดนี้ บางหัวก็ <laughs> อย่างน้อย <laughs> ตัดเอาไปดองพี่น้องแบบมันพอดองแล้วนะ ตัดเอาประมาณนี้ หัวนี่ แบบไม่ให้มันแข็งไม่ให้มันแก่มากนี่นะ มันก็ลอกออก มันก็ตัด แล้วเองก็ไปล้าง ลมดีแดดดีพี่น้องไอ้วันนี้แดดดีมาก ฝนตกดีด่า ฝนเพิ่งจะหยุดตกวันนี้ ดองกระเทียมเอาไว้กินพี่น้องว่าเอ็มอยู่กันเนี่ยมัน เราซื้อฉันไม่รู้แห่งไปซื้อดอก จะเขาซื้อกันไหนดอกร้านจีนนี่ไม่รู้ดอก ทำมันเอาเองนี่แหละพี่น้อง เพราะเราจะเอาช่วงบุญดาว ช่วงบุญก็อ่อนๆเด้ ช่วงบุญอ่อนๆอยู่ ดองต้นมันเนาะ ดองต้นมัน ลองดิ ต้มน้ำเอาไว้แล้ว ปลูกผักกับเพลินดีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกผักเพลินดีสนุก แต่ว่าตอนกินน่ะจะใครจะกิน ไม่รู้จะไปบอกใครมาเก็บแล้ว บอกพี่อีกคนหน่อยคนหนึ่งที่เคยเก็บกับมาเก็บแล้วก็แบบ กินแล้วมันก็อิ่มแล้วมันไม่มีผักอะไรมากไงเพราะว่า ฉันจะปลูกแต่พริก เอาไว้ เผื่อมันจะเป็นลูกคนนี้เองไม่ได้ต้องได้ซื้อพริกไงเพราะพริก เอามาจากบ้านเรามันจะเผ็ด ถ้าเองซื้อเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ด เนี่ยฉันก็เลยปลูกพริก ใส่ ต้นประมาณนี้ มันจะได้ไว้ ดองไว้ กินต้นก็ได้นะ ต้นนี้อ่อนๆไหม ดองมันหมดทุก อันนี้เลย ดองต้นมันเนาะเอาไว้ ใส่ น้ำก๋วยเตี๋ยว อากาศดีพี่น้องเอ้ยวันนี้ อยากให้มันอยู่แตหนาร้อนนี่แหละ เดี๋ยวปอกไว้เดี๋ยวค่อยตัด มันอยู่แตหนาร้อนต้องไปไหนทำอะไรยาก <laughs> ไม่ต้องหนาวมากไม่ต้องอะไรแบบสบายสบายชิวๆอ่ะ ฉันจะเล่าเด้อไอ เอ็งลงคลิปเนาะคลิปฉันไม่ค่อยมีคนดูดอกมีแต่คนที่ทำคลิปนี่แหละมาช่วยเนาะส่วนใหญ่นะ ก็ มีโฆษณาเขาได้ตังค์เฉยไม่ถึง100วิวจักคลิปน่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่ช่วยน่ะช่วยกันแต่ว่าคราวนี้ฉันก็ไปดูทุกคนนั่นแหละฉันก็ดูหมดนั่นแหละ ดูให้หมดยังไงมันจิ พวกเองทำช่องเนาะเองกับสิ่งที่เราหวังเนาะทุกคนผ่านแล้วส่วนคนที่ยังไม่ผ่านก็ จัดยอดวิวเวลาให้มันได้แค่นั้นก็ช่วยกันหมดนั่นแหละพี่น้อง แต่มานั่งดูอ้าวทำไมคือได้วะฉันก็งงอยู่เด้65วิว <laughs> ได้เงิน จักดอลลาร์วะ ได้เงินเท่าไหร่$1เอา$1ดีใจเด้$1 25 เซนต์ แล้วพี่น้องเอ้ยฉันไม่เคยแบบนั่งคิดเอ้าคือได้เสยมัน จักจะทำอะไรพี่น้องเนาะ ทำคลิป นั่งอยู่บ้านเฉยๆนั่งพูดมืดวันก็ได้ <laughs> จักจะทำไหม จิพาดูผักวันนี้ พาดูผักอีก คลายเครียดปลูกผักพี่น้องนั่งเฝ้าเมื่อวันตื่นมาแต่เช้าต้องมาดูก่อน อยากให้พริกเป็นลูกพี่น้องเอ้ยการปลูกผักอยู่ต่างแดนน่ะ ถ้าสมมติว่า มันตอนที่แรกฉันมันหนาวใช่ไหมมันไม่ค่อยเจริญเติบโตเนาะโอ้ยฉันคิดหลายฉันจะเอาอะไรมาใส่เขานี่ มันพอมันร้อนมามันก็สูดเอาสูดเอาพี่น้อง เหลือตอนนี้มันกำลังจิตตั้งดอกช่อดอกหมดทุกต้นแล้ว แต่ว่าจักมาไรมันจะเป็นดอกเท่านั้นแหละ ถ้าอากาศร้อนนี่บอกได้เลยว่ามันต้องเป็นสักลูกสักต้นเนี่ย ถ้าอากาศไม่ร้อน ตัวใครตัวมัน <laughs> กระเทียมน่ะฉันใส่แบบ ฉันลดเหมือนกับว่าใส่ปุ๋ยหลายน่ะ ใส่ปุ๋ยหลายหัวมันจีหน่อย มันใส่ปุ๋ยมันน่าจิกระสอบหนึ่ง ว่า แม่เจ็บกระเทียมฮะ ให้ทัดชงให้ไปลูกไปให้ทัดชงให้ก็ได้ จัดจะกินนมแท้จัดกินข้าวนั่นน่ะ กินแต่นมเลยดูดขวดจอดเท่าไหร่ที่5 ขวบล่ะดูดขวดอยู่เลย คนอื่นเขาเลิกหมดล่ะ ถ้าไม่ให้กินก็ มันไม่ค่อยแบบ กับอาหารอะไรเงี้ยนะจอดไม่กินกินยาก โอเค yeah I open นี่แหละพี่น้องฉันก็เลยอยากเอาป่าพริกมาอวด <laughs> เอาป่าพริกมาอวดด้วยพี่น้องให้มีอะไรทำนี่น่ะเห็นไหมป่าพริกเนี่ย พริกแบบ ฉันจะทำยังไงดีวะหรือว่าที่ย้ายออกเอาออกจากอันนี้ไปบ้าง นี่ฉันก็ย้ายพริกออกมาจ้ะ มันรดน้ำเอาไว้ อันนี้คือการปลูกพริก ในขุดถังเนี่ยพี่น้อง ฉันจะรดน้ำแค่วันละนิดรดทีละนิดจ้ะ ถ้ารดหลายมันก็จิน้ำมันจะขังข้างล่าง มันจะ แฉะ แฉะไป มันเหนียวออกมาข้างนอกก็เลยรด ไว้ มาจ้ะพี่น้องมาดูป่าผัก วันนี้ฉันย้ายพริกออกไปข้างนอกได้วันนี้ ย้ายออกไป แบบเอามาไว้ข้างในกรีนเฮ้ามันเหี่ยวพี่น้อง มันเหี่ยวประเทศฉันไว้ฉันก็เลยปิดเลยกลับมาใบหยอบลงเลยนี่ ตอนที่เอาไปอยู่ข้างนอกนี่มันสดชื่นฉันกลัวฉันลืม ย้ายเข้านี่พริกออกดอกแล้ว พริกออกดอกแล้วทุกคน ที่พามาดูแตงกวา แตงกวา ตรงไหนก็ออกลูกเต็มพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันติดจริงๆนะติดลูกนะได้กินเลยเด่นนี่ ได้กินเลยอ่ะ ดูว่า กำลังเป็นหน่วยแต่ว่าสองลูกนั่นคือจิเน่าแหละ ถ้าในติดก็แสดงว่าได้กินอะเนาะ นี่ก็ผักแพรว ฉันปิดประตูไว้มันอาจจะร้อนก็ได้ พรุ่งนี้ในนี่เท่าไร20 กว่าองศา นี่ก็ใบโหระพา โหระพาฉันเด็ดยอดออกมาวานนี่ ฉันให้มันแตกออกใหม่ นี่กะเพราพี่น้อง ฉันเอามาปลูกเป็นจุ่มๆเลย มันไม่มีที่มันไม่มีเดี๋ยวจะย้ายใส่หลุมใหม่ก่อน มันหลายต้นโพดมันแย่งอาหารกันเนาะ นี่ก็โหระพาอีก เด็ดยอดออกมาวานนี่ นี่ก็ข้าวตองพี่น้องเอ้ยนี่กำลังงาม เด็ดมาจากเขารัวนั่นแหละแล้วมาปลูก อันนี้กล้วยใบด่างจ้ะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย ขายได้ราคาไหมคะ พริก ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะ ฝากกดติดตามช่องสาวโคราชไกลถิ่นด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะบ๊ายบาย กระเทียมของเราก็บรรจุในขวดโหลเรียบร้อย แล้วก็เทน้ำที่ต้มไว้ใส่จ้ะ ทิ้งไว้เดือนหนึ่งพี่น้องก็กินได้เลยจ้ะ